สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพามาดูเครื่องขุดบิตคอยน์นะครับ และก็สถานที่ทำเงินของผมนะครับ อีกที่หนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่า ผมขุดเหรียญอะไรอยู่นะครับ แล้วใช้การ์ดจออะไรอยู่นะครับ ตอนนี้ ก็เดี๋ยวไปดูเลยนะครับ ตอนนี้ผมใช้ สามการ์ดจอนะครับ มีหนึ่งหกหกศูนย์นะครับ แล้วก็หนึ่งศูนย์หกศูนย์นะครับ ก็ ใช้ขุดเหรียญ Ethereum นะครับก็แรงขุดของผมก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบสอง นะครับ หกสิบสอง เมกะเฮิรตซ์นะครับ ก็ก็ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีอีก ชุดหนึ่งนะครับ ที่ผมยังไม่ได้ประกอบนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มประกอบแล้วนะครับ เริ่มประกอบแล้ว เริ่มสั่งของมาแล้วนะครับ เริ่มสั่งของ ไม่ว่าจะเป็น power supply นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างทั้งหมด ตอนนี้ผมจะเอาช่วงล่างก่อนนะครับ ก็ เดี๋ยวค่อยดูตอนประกอบเสร็จนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่ที่ผมนั่งเล่นเกม เอ็น เอฟ ที นะครับ ก็จะมีหลายเกมมากที่ผม ลงทุนไปนะครับ แล้วก็มีมีมีเจ๊งบ้างนะครับ บางเกมนะครับ ก็ตอนนี้ก็ล่อไปสามเกมแล้วที่ผมเล่นไปแล้วก็โดนเกมปิดนะครับ ก็จะมีอีกหลายเกมที่ยังไม่ปิดแล้วยังพอเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนมากจะเป็นของเชน บี เอส ซี นะครับที่ ที่โดนปิดไปนะครับ ในส่วนของเชนแว็กแล้วก็ โซโลนาอย่างเงี้ยครับ ก็ยังไม่ปิดนะครับ ก็ยังเล่นได้เรื่อยๆ ก็มีตังเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็ส่วนเครื่องของเครื่องขุดนะครับ ก็ รายได้ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ได้ไม่เยอะแต่ได้ทุกวันนะครับ มีเหรียญเข้าทุกวันนะครับ แต่ที่ได้เยอะๆก็จะเป็นส่วนมากจะเป็นเกมนะครับ เกม นะเกมที่ได้เยอะก็จะเป็น ของ บี เอส ซี มากกว่านะครับ เชนแว็กก็ได้เรื่อยๆนะครับ ได้ไม่เยอะแต่ได้ได้เรื่อยๆนะครับ เชนแว็กดีอย่างหนึ่งก็คือ ยังไม่เห็นเกมไหนที่โดน rug pull นะครับ แล้วก็รายได้ก็ได้สม่ำเสมอสามารถถอนได้ ตลอดนะครับ อันนี้ก็ นี่ก็จะเป็นในตัวของอ่า hardware wallet นะครับที่ที่ผมใช้เล่นใน chain ของ บี เอส ซี นะครับ จริงๆแล้วผมก็ เล่นหลายเกมนะครับ บี เอส ซี นะครับโดน rug pull ไปก็ สองสาม เกมแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญที่ที่ผม ที่ผมเล่นนะครับ ก็ประมาณนี้อ่ะอันนี้ให้ดูให้ดูคร่าวๆนะครับ โอเคก็เดี๋ยวให้ดูรูปเต็มของสถานที่ของผมนะครับ ที่ที่ใช้ในการ เล่นเกมทำงานแล้วก็วางเครื่องขุดนะครับ จริงๆตรงนี้ผมจะกะจะทำสองชั้นนะครับ ถ้าในอนาคตนะครับกะจะทำสองชั้นเลยนะครับ เครื่องบนกะจะวาง เครื่องขุดบิตคอยน์นะครับ แต่ค่อยๆทยอยซื้อเข้ามานะครับ มาดูแท็บเล็ตของผมนะครับ จะมีสองเครื่องครับเป็นแท็บเล็ต Windows นะครับ ซื้อมาพกไว้เวลาออกไปข้างนอกนะครับ ก็ก็ใช้ก็ใช้มันในการเล่นเกมบ้างนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับ ก็มีหนังสือก็อ่านบ้างนะครับ ก็ปรับความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าใครอยากติดตามผมก็ติดตามทางเพจผมนี้ได้เลยนะครับ ก็เข้ามาติดตามเยอะๆนะครับ เราจะมีการพูดคุยกัน แล้วก็ใครที่สนใจอะไรก็สามารถเข้ามาสอบถามทางเพจผมได้นะครับ โอเคก็คร่าวๆก็มีประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไง ผมจะมาอัปเดตข่าวสารเรื่อยๆนะครับ ว่าผมทำอะไรอยู่แล้วเล่นเกมอะไรทำอะไรยังไง ก็ ติดตามเพจผมได้เลยนะครับผมวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ